ที่เป็นยา
ให้กินเป็นยา
หมอ โรงหมอ จะสำเร็จได้ด้วยความศรัทธา แลบารมี แลจิตอันเป็นกุศลของทุกท่าน โรงหมอนี้ตั้งใจช่วยเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ทุกข์ใจจำว่านัก ว่าหนัก ทุกข์กาย เสริมอีกยิ่งหนักนักนะ การกุศลโรงหมอแห่งนี้จะไม่เลือกรักษา จะรักษาทุกชาติ ทุกศาสนา ทุกวัย ทุกเพศ อย่าเก็บเงินทอง ที่ดินเริ่ม
กัน
เริ่มต้น ยี่สิบหก ไร่ ต่อไปจงขยายให้สมสมบูรณ์ให้สมบูรณ์ คนจน คนรวย คนยาก คนมี รักษาเต็มที่เท่ากันนะ ต่อไปประสานหมอเก่งกล้าแพงขนาดไหนจงจ้างไว้รักษาคนจน
ฟรี
ฟรี อย่าเก็บเงิน กรรมการคนใดเก็บเงินคือฝืนครับฝืนคำข้าจะเอา สายฟ้า ตีกะบาล จงรักษาฟรี แต่ถ้ารักษาเงิน ไม่ใช่ไม่เอา จนตาย จงสงเคราะห์ศพต่อโลงให้รถส่ง สวดศพ เผาร่าง ทำให้หมด สงเคราะห์สงเคราะห์โลก เป็นมหาทาน โพธิสัตว์เทิน
สาธุ ยูอ่านดังๆ
ทำป้ายไว้ที่อาคารแรก ที่มีคำสั่ง ประกาศ ประกาศ
โรงหมอจะสำเร็จได้ตามศรัทธาแลบารมีแลจิตอันเป็นกุศลของทุกท่าน โรงหมอนี้ตั้งใจช่วยเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ทุกข์ใจว่าหนัก ทุกข์กายเสริมอีกยิ่งหนักนะ การกุศลโรงหมอแห่งนี้จะไม่เลือกรักษา จะรักษาทุกชาติ ทุกศาสนา ทุกวัย ทุกเพศ อย่าเก็บเงินทอง ที่ดินเริ่มต้น ยี่สิบหก ไร่ ต่อไปจงขยายให้สมบูรณ์ คนจน คนรวย คนยาก คนมี รักษาเต็มที่เท่ากันนะ ต่อไปประสานหมอเก่งกล้า แพงขนาดไหนจงจ้างไว้รักษาคนจนฟรี อย่าเก็บเงิน กรรมการคนใดเก็บเงิน คือฝืนคำข้า จะเอาสายฟ้าตีกบาล จงรักษาฟรี
ฟาด
ฟาด
ฟาดกระบาล
สายฟ้าฟาด
ไฟฟ้าฟาดกระบาล แสดงว่า
แต่ถ้ารักษาจนตาย จงสงเคราะห์ศพต่อโลงอ๋อแต่ถ้ารักษาจนตาย จงสงเคราะห์ศพต่อโลง ให้รถส่งสวดศพเผาร่างทำให้หมด สงเคราะห์โลก เป็นมหาทานโพธิสัตว์เทอญ
สาธุ